สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุวัฒน์อินเที่ยง ชั้นป.6 มาจากพรรคคนดีเพื่อโรงเรียน สโลแกน Move on เท่ากับวงกลม แต่ถ้าอยากได้โรงเรียนที่มั่นคง ให้เลือกพี่ นโยบายของพี่ก็คือ 1. น้องๆ คนไหนต้องการคำปรึกษา พวกพี่พร้อมช่วยเสมอ 2. พวกพี่จะดูแลความสะอาดของโรงเรียนและน้องๆ 3. น้องๆ คนไหนมีความคิดสร้างสรรค์ พวกพี่พร้อมช่วยเสมอ 4. การแกล้งกันจะลดลง 5. น้องๆ จะเล่นกีฬาเป็นทุกคน 6. โรงเรียนจะไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว 7. น้องคนไหนอ่านหนังสือไม่ออก พวกพี่พร้อมช่วยเสมอครับ
อย่าลืมนะครับ เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง พรรคคนดีเพื่อโรงเรียน เบอร์หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะครับ เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งปี 2567 ผมลงสมัครชิง นายกโรงเรียนเทศบาลทับช้าง1จุ๊บมั่ว
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วย